อยากให้แม่ แม่นเนาะ อยากให้แม่แจ้งคนที่เข้าใจผิดชอบคอยว่า แม่ไม่แจ้งลาลงจากวงเก่าเมื่อสามปีก่อน เขาจะได้เลิกพิมพ์เหน็บกล่าวถึงอดีต คิดว่าเรื่องนี้ทำให้ เอฟ ซี บางคนคอยป่วนพิมพ์ลบๆว่าแม่ขออนุญาตห่วงใยกำลังใจแม่เสมอรุ่นบุกเบิกพะนะ
อืมหมายถึงว่ายังไงนะลูก
เอาเอา
หมายถึงว่าก็อยากให้บอกกับคนที่แบบว่ามันเขายังเข้าใจอยู่ยังจนทุกวันนี้ว่า ว่า โอ๊ย เหตุผลที่ลงจากวงเก่านี่ เออ เป็นหยังคือบ่แจ้งลาลงอิหยังจั่งซี้ มัน
อ๋อ พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่พรจะให้ฟังเนาะ อันนี้เอาเว้าซะ เว้าซะเนาะ เพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดนะคะพี่น้อง มันเป็นช่วงโควิด เราไม่ได้ออกงาน
ค่ะ
เราไม่ได้ออกงาน บัดนี้ช่วงนั้นที่ว่าแม่พรลงเนี่ย แม่พรลงเนี่ย แม่พรบอกกับย่าตลอดเด้พี่น้อง คือผู้ใหญ่บ้านแล้วก็สิเอิ้นแม่เอิ้นอ้ายเอิ้นน้องแล้วมาปรึกษาพุ่นเด้พี่น้อง พวกเราแค่ไม่ได้ไลฟ์สดให้ดูเฉยๆ อ่าแม่พรก็อยากฝากบอกพี่บอกน้องซุ่มที่ว่าค่อยมานู่นนี่นั่นค่อยมาแซะนู่นนี่นั่นเนาะ ถ้าไม่รู้จริงก็อย่าพูด ก็คือว่ามันมันผ่านมาแล้ว ที่ว่าแม่พรบ่ได้อ่าแม่พรบ่ได้มาแบบ เอามาใส่ใจเด้ มันเป็นเรื่องภายในครอบครัวด้วย มันเป็นเรื่องภายในครอบครัว แม่พรสิไปกราบ สิไปกราบบ่พี่น้องเรื่อยแม่พรไปกราบบ่จังมาล่าใช่ไหมคะ ต้องให้ไปกราบหรือยังไง แต่ถ้ามันถ้าเป็นแม่ถ้าเป็นย่านี่กราบอยู่นะคะ ถ้าเป็นย่านี่กราบนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
ใครมาต่อย
เอออันนี้ความจริงเลยนะคะ แต่ว่าพวกเราแค่ไม่ไม่ได้ไลฟ์สดให้ทุกคนดู มันอันนี้มันเป็นเรื่องของภายในครอบครัวค่ะ ไม่ไม่ใช่ว่าไปไม่ลามาไม่ไหว้นะ ทุกอย่างเราจะคุยกันภายในครอบครัวค่ะ
ค่ะรู้อยู่
แต่ว่าสิ่งที่พี่น้องเห็นอาจจะ
มันไม่เห็น
เป็นอะไรที่เขาเห็นสิ่งที่
มัน มันไม่เห็นผ่าน Social ไง
ใช่ไม่เห็นผ่านโซเชียลทำไมจะไม่คุยล่ะคะทำไมจะไม่ลา เพราะว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน คุยกันตลอดกับย่าค่ะ แล้วย่าก็รับรู้ทุกอย่างด้วย แล้วทุกวันนี้ย่าก็ยังคอย support อยู่เบื้องหลังด้วยซ้ำเอาวันนี้เอาบอกพี่น้องตรงๆเลยนะคะ ว่าย่าเพิ่นบ่ถิ่มหมู่ลูก ไม่ทิ้งลูกๆเลยค่ะ จะทำวงก็เรียกมาบอกให้ทราบด้วยว่าจะทำเพชรลำเพลิน เพราะว่าย่าก็บอกว่าดีแล้วแหละอ้ายกับเอื้อยเขาสิมีธุรกิจของเขา เขาจะได้มีวงเป็นส่วนตัวเขา แต่ย่า แต่ทางวง ย่าก็ตอนนั้นยังไม่ได้ช่วยพวกเราสักบาทค่ะพวกเราออกมาเฉยๆค่ะ พวกเราออกมาเฉยๆนะคะ ออกมาแม่พ่อนกับว่าจะให้ไปกราบกราบทำไมคะกราบเด็กๆอะกราบทำไม แต่ว่าถ้าย่านี่กราบค่ะ จริง ๆ แล้วคือมันจริง ๆอ่ะอันนี้แม่พ่อนบอกตรงๆเลยเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ฝากบอกพวกที่คอยแซะด้วยนะคะว่า หยุดแซะได้แล้ว มันผ่านมานานแล้ว แล้วแม่พ่อนก็ไม่ได้ใส่ใจเนาะไม่ได้ใส่ใจจริงๆเด้พี่น้อง อันนี้คันสิแบบแบบว่า ให้ไปบอกว่าคนที่เขานู่นนี่นั่น บอกให้เลยก็ได้ค่ะ ว่าพวกเราคุยกันตลอด เพราะว่าตอนนั้นมันคุยกันในครอบครัวค่ะ มันคุยกันในครอบครัว เราไม่ได้ให้คุยให้ออกอากาศให้คนเห็น เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้รับทราบนะคะ อย่าแซะนะคะ อย่าลือฟื้นความเก่าความหลังมันผ่านมาแล้ว แล้วทุกวันนี้มันก็ไปไกลแล้ว ไกลจนกว่า ตอนนี้พวกเราก็เข้าฤดูกาลที่สี่แล้วด้วย
อย่ามาถาม
ใช่ เราเข้าฤดูกาลที่สี่ เราไม่ได้เพิ่งมาทำเดือนสองเดือน เออ ถ้าเดือนสองเดือนนี่อาจจะเป็นอะไรที่ประเด็นร้อน แต่นี่มันไม่ร้อนแล้วพวกคุณยัง พวกคุณไปอยู่ที่อ่า
หลุม
ที่หลุมไหนมา หรือว่าไปอยู่ที่ถ้ำไหนมาหรือเปล่า มันผ่านมาเท่าไหร่แล้ว ยังเก็บเอาอะไรที่เข้าใจผิดๆเนี่ยมาแซะเรา เออ แม่พรได้อ่านอยู่นะในในอ่า ได้อ่านอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ช่องของน้องอุ้มอ่ะ ที่ว่าที่ว่าเห็นถ่ายถ่ายตอนแม่ไลฟ์สดลงอ่ะ สอนตัวเองดีกว่า เออ ตัวเองทำไว้ยังไง จังสิแหม่ก็เลยว่า โอ๊ย ทำไมไม่รู้เรื่องอะไรเลย เออ เนี่ยเจ้าของต้องบอกเจ้าของก่อนจะไปว่าเขาพอไปล่ามาไหวจังสิก็ว่าได้พี่น้อง ทำไมฉันจะไม่ไปลาล่ะ ทำไมจะไม่ไปลา ย่ารู้ทุกอย่าง เพราะว่าปู่การก็ตายแล้วไง ใช่ไหม ก็เหลือแต่ย่าสุภาพ ทำไมจะไม่รู้ รู้ทุกอย่างค่ะ ของการเคลื่อนไหวของลูกๆ ทำไมแกจะไม่รู้ เพราะว่าพวกเราอยู่ด้วยกัน อันนี้ชัดเจนเนาะ ชัดเจนไหมคะ ชัดเจนทุกอย่างเนาะ อย่ามาแซะกันเด้อ ขอร้อง อ่า ขอร้อง แม่พรว่าเดี๋ยวไปว่าอหย่างมูเจ้าจักเทื่อ แล้วก็ใครว่าอะไรมาฉันก็เฉยๆ เพราะว่าข่อยขี้คร้านเว้า ข่อยบ่อยากต่อลากข่อยบ่อยากต่อเรือข่อยบ่อยากต่อความ อันนี้เล่าให้ฟังให้สุดๆไปเลย แล้วก็จบ แล้วก็อย่าไปแซะช่องนั่นช่องนี้ ฉันน่ะ เป็นแม่คนแล้วข่อยผู้ใดเป็นยังไงข่อยต้องเว้า ไปมาลาไหวมันเป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณี ก็สิมาว่า แต่เจ้าของก็ยังบ่เฮ็ด ให้ข่อยไปไหว้ไผล่ะคะ ให้ข่อยไปไหว้ไผ ต้องถามว่าคันให้ฉันไปไหว้ใคร เออ ค่อยไหว้ย่าเดี๋ยวค่อยไหว้แล้ว บอกแล้วด้วย แล้วก็คุยกันเรียบร้อย ย่ารับทราบทุกอย่าง โอเค จบเนาะ แม่พรบ่อยากเว้าเด้พี่น้อง แต่อย่ามาเหมือนคล้ายๆกับว่าจุด จุดประกายไหม จะมาจุดเพื่ออะไร จุดเพื่ออะไร มันผ่านมานานแล้ว แล้วตอนนี้ทุกคนต่างทำมาหากินด้วยซ้ำ
อืม
สิมายากนำข่อยอีหยังอีก
<chuckles>
เออ ข่อยก็บ่ได้ไป ข่อยก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้หมู่เจ้าเดือดร้อนอีกละ อันนี้ก็ได้ เอ้า เว้าก็เว้าซะ จักสิว่าเป็นประเด็นนำหยังจะตายหรือยังไง
ตาม เขาไม่ พี่จะบอกบางเที่ยก็ไม่
อืม
ไม่ บางทีไม่ต้องเปรียบเทียบ ผู้เจ้าบ่ได้ยินบ่ เออ ปีกายในอนาคต ในอนาคตอาจจะปิดวงพร้อมกันก็ได้ สาม วงนี่ พูดเขาพูดเรา move ไปหมดแล้ว
มันก็มันก็เรื่องของอนาคต
อืม ไม่ หมายถึงว่า เราอะ move ไปแล้ว
ใช่
แต่คนก็ยังพิมพ์แบบ
มัน มันเป็นเรื่องหลาย ๆ เรื่องไง
ใช่
อีหลีเดะ พวก พวกที่อยู่บ่เป็นแม่พรขอ ขอเว้าซะเนาะ พวกนี้อยู่บ่เป็นพี่น้อง ชอบ ชอบอัดขุดเรื่องนู้น ชอบขุดเรื่องนี้ขึ้นมา เออ แล้วทีนี้ถ้าเขาไม่ได้มายิ ได้ยินเต็ม ๆ อะ อาจจะได้ยินหน่อย ๆ ตัดเอานิดเดียวไปลง TikTok อย่างเงี้ย มันก็จะเกิดการเข้าใจผิดกันได้ เพราะฉะนั้นแล้ว หยุดเสีย อย่ามาแซะ อย่ามาหาเรื่อง อย่ามาก่อเหตุการณ์ขึ้นมา หนึ่งล่ะ ข้อยห่วงย่า ข้อยบ่อยากให้เลาแบบไปกระทบ ไม่อยากไปกระทบอะไรเลย เพราะว่าตอนนี้ต่าง ท ต่างคนต่างทำมาหากินแล้วต่างสบายใจ ไม่ได้มีอะไรเกี่ยว ไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบหมางกัน บ่หมาง บ่หมาง บ่เคยหมาง แต่พวกคุณเนี่ยหมางฉันเองค่ะ พวกคุณมาหมางฉันเรื่องอะไร ข้อยไปเฮ็ดอิหยังหมู่เจ้าเดือดร้อนบ่ จะมาหมางข้อยเฮ็ดหยัง มาซังข้อยเฮ็ดหยัง ข้อยบ่ได้ไปขี้ใส่ถ้วยเดะ ให้หมู่เจ้าเดะ ข้อยบอกตรงตรงเลย ขี้ใส่นาข้อยก็บ่เคยไปขี้ใส่ เราไม่รู้จักกันด้วย อย่าสมาหมางกัน ข้อยบ่เฮ็ดให้ ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ หมู่เจ้าอิหยังจักแนว ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนอะไรให้ใครด้วย แซะขึ้นมา ขุดขึ้นมา เดี๋ยวก็โน่นนี่นั่น เดี๋ยวก็นั่นนี่โน่น เออ พู้น เออ แล้วออกมา เราออกมายังไงก็ไม่มีใครรู้ หมู่ข้อยบ่ได้ไลฟ์สดให้ไผเบิ่ง เดี๋ยวก็พู้นล่ะขุดมาพู้น เอาไปเบิด เหล็กชิ้นเดียวก็บ่เหลือ มันเป็นไปได้ยังไง เป็นบ้าบ่ เหล็กชิ้นเดียวจั่งใดข้อยออกมาแต่ตัว ก็ไม่อยากพูดพี่น้อง เดือเชื่อบ่แม่พรบ่อยากเว้าอิหยัง สิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ แล้วสิ่งที่มันไม่ใช่ความจริงอย่าเอามาพูด ข้อย ข้อยห่วงความรู้สึกของหลายหลายคน ข้อยห่วงความรู้สึกของย่า ข้อยบ่อยากให้เลาคิดหลาย คันมีดรามงดราม่ามามันก็สิเป็นการที่ว่า อุ๊ย บ่จบบ่สิ้นเนาะ จริง ๆ แล้วไม่มีเลยค่ะ ไม่มีในใจเลย คันบ่มีเหตุการณ์จั่งซี้ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวก็ก่นมาเว้าจั่งซั้นจั่งซี้ โน่นนี่นั่น ข้อยเว้าแค่ประเด็นว่าเรื่องไปลามาไหว้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ผู้ใดก็ตาม ไม่ใช่ศิลปินเขาก็ใช่ ทำงานเกี่ยวกับอาชีพอะไรก็ ก็ต้องไปลามาไหว้กันหมด ไม่ได้เกี่ยวกับศิลปินด้วยซ้ำ อันนี้มันเป็นเรื่องปกติ ใช่ไหม พี่น้องว่าถูกต้องบ่ มันสิไปเกี่ยวกันหยังกับข้อยบัดนี้ มันเกี่ยวกับหยังกับเรื่องอิหยังขุดขึ้นมาบัดนี้ มันเกี่ยวอะไรกัน ปัญญาอ่อน
สวัสดีพ่อสุทธิเกียรติด้วยนะคะ
จริง ๆ ค่ะ แม่พรบ่อยากเว้าเด้อพี่น้อง เอาจบเด้อพี่น้องจบ แม่พรบ่เว้านะคะ เพราะว่าอันนี้แค่ว่าอยากอธิบายค่ะ ไม่เคยพูดเลยนะคะ ต่างๆ ตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่ไปพาลูกไปอยู่ขอนแก่นนะคะ ตั้งแต่ข้อยไปเดินเรื่องเอาบ้าน ย่าข่อยรู้จักเบิดซุแนวค่ะ เพราะว่าข่อยจะคุยกับย่าตลอด จบไหมคะ ชัดเจนทุกอย่างก็คือเราคุยกันตลอดค่ะ ภายในครอบครัวเรา อืม เนาะ โอเค พวกคุณไม่ได้เป็นญาติโกโหติกาค่อย ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ จบเนาะ อย่าไปฟังอะไรก็ตาม อย่าไป อย่าไปเสพ ถ้าไปเสพแล้วเสพผิดๆน่ะ เสพคนไปฟังคนพูดแล้วเสพมานู่นนี่นั่นแล้วมาเกลียดเราเนี่ย ไม่พ้นมามักนิสัยค่ะ ไปเสพมาผิดๆแล้วก็มาเกลียดเรา เกลียดเพราะคำพูดของคนน่ะ จริงๆเลยจะมาหาข่อยดู จะมาหาหมู่ข่อยเนี่ย คันอยากฮู้ว่าหมู่ข่อยเป็นนิสัยแบบใด มาคุยกัน จะได้สนิทสนม จะได้ฮู้จักว่าหมู่ข่อยประมาณใด อย่าแค่ไปเสพ เพราะว่าที่คุณไปเสพน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกับฉันเหมือนกัน แล้วก็ไปพูดต่อให้คุณฟัง ใช่ไหม นี่แหละเขาเรียกว่า ฟังเฉยๆ ฟังผู้อื่นเว้าอ่ะ กลับมาเกลียดเรา กลับมาเหมือนมองเราผิดๆ เหมือนที่เขาพูดอ่ะ มันไม่ใช่ จบ
จบจบจบ
จบข่าวนะคะ